ปัจจุบันมีผู้คนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่จะต้องทำงานกันในเวลากลางคืน หรือบางคนก็ต้องทำงานเป็นกะ มีการสลับเวลาอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พนักงานออฟฟิศ พนักงานร้านสะดวกซื้อ เจ้าหน้าที่เซิร์ฟเวอร์ รวมไปถึงแพทย์และพยาบาลด้วย การทำงานเป็นกะในช่วงกลางคืนนี้ทำให้ช่วงเวลานอนผิดแปลกไปค่ะ แล้วยังเกิดการเปลี่ยนแปลง จนบางครั้งอาจปรับสภาพไม่ทัน และอาจก่อให้เกิดผลต่อสุขภาพตามมาได้ ปัญหาสุขภาพที่ต้องระวังสำหรับคนทำงานกะดึก คือร่างกายจะขาดวิตามินดี ซึ่งวิตามินดีที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของคนเรา มักจะมีอยู่ในแสงแดด โดยวิตามินดีจะมีส่วนช่วยในเรื่องของกระดูก และเรื่องของภูมิคุ้มกัน ช่วยในการป้องกันโรคมะเร็ง และยังมีผลต่อระบบเซลล์ต่างๆในร่างกายค่ะ คนทำงานกะกลางคืนมีโอกาสที่จะขาดวิตามินดีได้สูงทีเดียว เพราะไม่ได้โดนแดดเลย และเมื่อขาดวิตามินดีที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย จึงทำให้คนที่ทำงานกะกลางคืนทั้งหลายมีโอกาสเกิดปัญหาสุขภาพต่างๆตามมาได้ ง่ายกว่าคนทำงานในเวลากลางวันทั่วๆไปนั่นเองค่ะ ข้อแนะนำในการแก้ปัญหานะคะ หลายๆคนก็รู้ว่าตนเองอาจจะขาดวิตามินดี เพราะปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยจะได้โดนแสงแดดสักเท่าไหร่ เลยเลือกใช้วิตามินดี ไม่ว่าจะเป็นการทาหรือว่าซื้อวิตามินดีมารับประทานเอง แต่ตรงนี้ต้องบอกไว้เลยว่าไม่ใช่ทางออกที่ดีค่ะ ทางออกที่ถูกต้องเสมอไปไม่ใช่นะ เนื่องจากวิตามินเสริมต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารับประทานไม่ถูกต้องก็อาจจะเกิดการสะสมในร่างกาย จนกลายเป็นสารพิษได้เหมือนกัน หรือการรับประทานวิตามินที่ละลายในไขมัน ถ้าหากว่ากินผิดก็อาจจะเกิดการสะสมเป็นพิษได้ค่ะ ดังนั้นเราก็เลยอยากจะแนะนำว่าควรจะขอคำปรึกษาจากคุณหมอ ให้คุณหมอช่วยดูในเรื่องของอาหารเสริม หรือวิตามินตรงนี้ให้จะดีกว่า จะได้รับประทานได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ มีปัญหาเรื่องการนอน โดยทั่วไปแล้วในเรื่องของการนอนในคนทั่วๆไป ร่างกายของเราจะเหมือนมีนาฬิกาที่ทำงานอยู่ด้านใน เป็นกลไกตามธรรมชาติของร่างกายนะคะ เมื่อเรานอนในตอนกลางคืน พอถึงตอนเช้าเริ่มมีแสง นาฬิกาในร่างกายของเราจะปลุกให้เราตื่นขึ้นมา เพื่อให้เราได้รับแสงแดดอันเป็นประโยชน์ต่อกระบวนการทำงานต่างๆในร่างกายซึ่งการตื่นมารับแสงแดดในตอนเช้าเนี่ยจะช่วยทำให้ร่างกายตื่นตัว และมีการปรับตัวให้พร้อมในการใช้ชีวิตประจำวัน เมื่อทำกิจกรรมต่างๆไปทั้งวันแล้ว พอถึงตอนเย็นพระอาทิตย์ตก ฮอร์โมนเมลาโทนินก็จะหลั่งค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วฮอร์โมนชนิดนี้จะหลั่งออกมาตอนกลางคืน เพื่อทำให้เราง่วงนอนและหลับได้สนิท เมื่อหลับสนิทร่างกายก็จะเริ่มหลั่งโกรทฮอร์โมนเพื่อใช้ซ่อมแซมและปรับสมดุลร่างกาย ซึ่งกลไกนี้ก็จะเป็นปกติทั่วๆไปเหมือนกันทุกคนค่ะสำหรับคนที่ทำงานในกะกลางคืน กลไกการทำงานในร่างกายส่วนนี้จะผิดเพี้ยนไป จากคนที่ทำงานตอนกลางวันนะคะ เพราะคนที่ทำงานกะกลางคืน จะต้องนอนกันในตอนเช้าหรือตอนกลางวัน ฮอร์โมนเมลาโทนินจะมีความไวต่อแสงค่ะ หากร่างกายของเราถูกแสงแม้เพียงเล็กน้อย ฮอร์โมนเมลาโทนินจะไม่ทำงาน หรือทำงานน้อยลง ซึ่งทำให้การหลับนอนของคนที่ทำงานกะกลางคืนไม่สมบูรณ์ ก็อาจจะหลับหลับตื่นตื่นหรือหลับไม่สนิทนั่นเอง ข้อแนะนำในการแก้ปัญหา เราต้องสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการนอนหลับพักผ่อนให้มากที่สุดค่ะ พยายามให้ห้องที่เราจะนอนเนี่ยมืดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งคุณควรจะหาอุปกรณ์ หรือเครื่องมือมาช่วยในการนอนของคุณ ให้เป็นการนอนที่สบายที่สุดเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะปิดไฟปิดม่าน หรือใช้ที่ปิดตา ใช้หมอนนุ่มๆ หมอนรองคอที่อุดหู หรือหาวิธีผ่อนคลายความเครียดลงให้ได้มากที่สุดค่ะ การทำแบบนี้เนี่ยถือเป็นการหลอกร่างกายนะ ว่าตอนนี้เป็นช่วงค่ำแล้ว เป็นช่วงเวลานอนและเวลาพักผ่อนแล้ว ซึ่งจะทำให้ร่างกายของเราสามารถหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินออกมา และทำให้เราหลับสนิทมากขึ้น ถ้าเกิดคุณทำได้แบบนี้นะคะ ร่างกายก็จะปรับสมดุลได้เร็วค่ะ โรคภัยรุมเร้า ร่างกายเสื่อมเร็ว การนอนผิดเวลา หรือการไม่ได้หลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ จะส่งผลทำให้การทำงานของฮอร์โมน ทั้งเมลาโทนินและโกรทฮอร์โมนทำงานได้ไม่เต็มที่ ส่งผลทำให้การซ่อมแซมร่างกายดำเนินไปได้ไม่เต็มที่ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย มีภูมิคุ้มกันลดลง โรคภัยต่างๆ ก็เข้ามากล้ำกลายได้ง่าย ร่างกายไม่มีการซ่อมแซมตัวเอง จึงชำรุดทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว ร่างกายก็จะเสื่อมเร็วกว่าคนปกติทั่วไปนั่นเองค่ะ ข้อแนะนำในการแก้ไขปัญหา สิ่งสำคัญก็คือเราต้องสร้างบรรยากาศและปัจจัยแวดล้อมให้เอื้อต่อการนอนหลับพักผ่อนให้ได้มากที่สุดนะคะ เมื่อตื่นขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะมีการออกไปทำกิจกรรมอะไรเพื่อให้ร่างกายได้มีการเจอแสงบ้าง ร่างกายจะได้ปรับสมดุล และควรจะต้องมีการปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสม อย่างการดื่มเหล้าสูบบุหรี่ด้วย ยังไงก็ตามคนที่ทำงานกะกลางคืน ควรต้องหาเวลาหรือโอกาสเข้ามาพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพกันบ้าง จะได้รู้ว่าสภาพร่างกายของตนเองเป็นอย่างไรทรุดโทรมลงไปบ้างไหม หากมีปัญหาหมอจะได้ให้คำปรึกษาแนะนำแนวทางที่ถูกต้องได้ อย่าไปคิดว่าการซื้ออาหารเสริมมารับประทานเองจะแก้ไขปัญหาได้เสมอไปนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากคุณทำงานกะกลางคืนและมีปัญหาการนอนร่วมด้วย คุณหมอจะต้องทำการวินิจฉัยก่อน ว่าคุณมีปัญหาการนอนจากสาเหตุใดเป็นหลัก หากต้องจ่ายยาหรือวิตามินเสริม ก็จะเป็นยาหรือวิตามินเสริมที่ตอบโจทย์ปัญหาคุณได้อย่างตรงจุดที่สุด ดีกว่าการคลำแก้ปัญหาด้วยตัวเองค่ะ